เดี๋ยวผมชิม อ่า เดี๋ยวเอามาชิมฮะ ชิมจานหนึ่ง นี่ นี่ครับ ใส่ถุงกลับบ้านไม่อร่อยแน่ครับ เดี๋ยวชิมที่นี่ฮะ ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครเป็นบริการใหม่ของ YouTube นะคะ เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้ค่ะ กดปุ่มสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่แตมมาเตรียมผักบุ้งฮะ ร้านนี้ผักบุ้งมาเป็นถุงเป็นเรียกว่าเป็นกระสอบเลยฮะ เดี๋ยวจะมีเมนูผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ นี่ พี่แตมมาล้างผักบุ้ง อ่าเริ่ม จะผัดผักบุ้งไฟแดงฮะ <laughs> ไฟจะแดงไหมพี่ ไม่แดงแล้ว
ยังไม่ได้เดี๋ยวมันไม่หรอก
<laughs> แดงไม่แดงไม่ได้ บอกเดี๋ยวไม่หลังคาครับ
เคยทำแล้วมัน ขึ้นไปบนนั้น
เคยทำใช่ไหม อืมเรากระทะร้อนจัดจัด อืม อืม หอม อ๋อเพราะว่าเราปล่อยให้กระทะจัดๆแล้วเทสู้ลงไปใช่ไหมฮะ ผักบุ้งก็จะหอม นี่ถ้าใส่ถุงกลับไปบ้านสงสัยไม่อร่อยเนาะเดี๋ยวผมขอชิมตรงนี้ได้ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชามชิมตรงนี้เลยครับ ซื้อพี่แตนใส่จานชิมตรงนี้เลย เดี๋ยวไปชิมแล้วถ่ายทอดสดไปด้วยดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ดูคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นการถ่ายทอดสดไปแล้วนะฮะวันนี้วันที่สิบสองตุลา สิบสองตุลา ซึ่งพรุ่งนี้ พี่แตนจะมี วาระพิเศษนะ ร้านพี่แตนจะมีวาระพิเศษ วาระพิเศษคือไม่ขาย <laughs> ไม่ขาย แต่แจกฟรีนะครับ คลิปนี้ออกก็อาจจะผ่านไปแล้วนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาเอาคลิปถ่ายทอดสด ใส่ไว้ใส่ไว้ตอนท้ายแล้วกันว่า แจกฟรีเป็นยังไงอาจแต่เดี๋ยวอาจจะมี คลิปวันพรุ่งนี้นะผมจะมามาช่วย กับครูตั๊กจะมาช่วยพี่แตน แจกฟรีนะครับ อ่าแจกอะไร ฟรียังไงคนเยอะไหม เพื่อนๆก็ตามดูในคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ออกคงจะคงจะผ่านไปแล้วล่ะ แต่แต่พี่แตนก็ก็จะทำทุกทุกวันที่สิบสามเนาะใช่ไหมตั้งใจไว้ อ่าเนี่ยฮะมี เอฟ ซี บอกว่าจะเอาขนมมาช่วยแจกด้วย เออมาช่วยกัน นี่เสร็จแล้วมัวแต่คุยไม่ดูในกระทะเลย <laughs> เสร็จแล้วครับอ่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมอ่าเดี๋ยวเอามาชิมฮะชิมจานหนึ่ง นี่ นี่ครับ ใส่ถุงกลับบ้านแม่อร่อยแน่ครับเดี๋ยวชิมที่นี่ฮะ ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบไฟไม่แดงนะเกรงใจหลังคาตลาด <laughs> อ่าครับ บรรยากาศหน้าร้านครับขายดิบขายดีครับ เพื่อนๆครับ ต้องเอามาชิมต้องเอามาชิม หลังร้านครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายทอดสดบอกข่าวเพื่อนๆเรื่อง วันพรุ่งนี้คือวันที่สิบสาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับพี่แจงทุกปีนะฮะวันนี้ของทุกปีพี่แจงจะแจกแกงฟรีครับเมื่อกี้ถ่ายทอดสดบอกเพื่อนๆไปแล้ว กำลังสตรีมอยู่ฮะ แต่คลิปนี้ออกก็คงจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับอ่ะมาในเรื่องการชิม การชิมนี่ฮะ มืดครึ้มนะครับฝนกำลังจะมา โอ้ตอนนี้ร้านพี่แตนคนหนึ่งแน่น โรงงานเลิกฮะพี่แตนบอกคนคนเยอะ คนกำลังมาซื้อหน้าร้านเยอะแยะเลยครับ เนี่ยชิม เดี๋ยวชิมบอกรสชาติเพื่อนๆก่อน ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมฮะแสงแสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฝนใกล้จะตกนี่ เอาไฟส่องนะฮะ ผัดผักบุ้ง ยืนถืออยู่นี่ก็หอม หอมอะไรล่ะ หอม เอ่อ กลิ่นกระทะไหม้มาก ชิมไหม ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆ เพราะว่าเอาไปชิมที่บ้านคงจะไม่ได้เรื่องนะ มันคงจะเซ็ง กินกินหลังร้านนี่แหละ โอ้กำลังร้อนๆกำลังหอมๆผัดผักบุ้งกำลังกรอบๆพี่โดพี่โดกินไปจานหนึ่งแล้วนะ กินคนเดียวไปจานหนึ่งแล้ว อ่า อร่อย ครับ อืม พี่โดกินไปจานแล้วนะอร่อยมาก ก็อยากจะฝึกพี่โดให้กินผักด้วยครับ อืมโดอร่อยไหม
นะครับ
พระเจ้าอะไร
กันมาก
ไหนไหนยกนิ้วให้พ่อดูสิเออถ้าอร่อยทำไงอ่า นี่ครับ แล้วก็กับบรรยากาศ หน้าร้านพี่แตนซึ่งคนกำลังขายดิบขายดีครับ งั้นก็ ผัดผักบุ้งนะฮะ ของร้านพี่แตนก็คงเท่านี้นะครับ ครับ ให้ดูบรรยากาศร้านพี่แตนฮะนี่ครับ ใครที่ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนก็เนี่ยถนนที่เห็นวิ่งอยู่นี่ก็เพชรเกษมนะฮะ เพชรเกษม แล้วก็ ตลาดเนี่ยอยู่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ด ซอยอยู่ทางนู้นนะฮะซอยอยู่ด้านด้านมุมตลาดด้านนู้น นั่นหมายถึงว่าต้องเลย พอเห็นเพชรเกษม สี่สิบเอ็ดปุ๊บขับมาขับมาขับมานะครับแล้วก็มาเลี้ยวเข้าที่จอดรถตรงนี้ พาไปดู นะครับ ที่จอดรถ เนี่ยฮะเลี้ยวเข้ามาแบบเนี้ยฮะเนี่ยรถจอดเยอะแยะเนี่ยสังเกตเนี่ยฮะเนี่ยมีป้ายมีวัดบรมราชาเลงในยี่สองเห็นไหมฮะไกลๆสี ฟ้าฟ้านุ่นหรือสังเกตนี่ก็ได้ครับร้านตรงนี้แต่ร้านนี้ก็เผื่อในอนาคตเกิดเปลี่ยนแปลงไปก็สังเกตป้ายนะฮะ เพชรเกษมสี่สิบเอ็ดจอดรถปุ๊บก็เดินเข้ามาในร้านพี่แตนอยู่นี่เลยครับ นี่ครับ จอดรถได้สะดวกสบายนะฮะ ที่จอดรถเยอะครับ อืม เจอกันคลิปต่อไปครับด้วยครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ